ท่านผู้ชมครับคิวยาวเหยียดเลยนะครับตอนนี้ก็เจ้าภาพก็ ขอความเมตตานะครับหลวงพ่อทองให้แจกนะครับเหรียญสมใจนึกนะครับซึ่งเป็นเหรียญที่หลายๆคนรอคอยนะครับเหรียญสมใจนึกแกะโดยฝีมือที่เราเรียกกันว่าช่างโต้งนะครับซึ่งมีฝีมือนะครับในการแกะบล็อกเสมือนจริงนะในการแกะบล็อกครั้งนี้นะครับถ้าท่านได้เห็นเหรียญจริงเนี่ยฉันจะมีความรู้สึกเลยว่าได้ใกล้ชิดกับหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผู้คนมากันอย่างมากมายนะครับที่สำคัญวันนี้นะครับตลอดจนพิธีเทวาภิเษกพุทธาภิเษก เหรียญและพระบูชาสมใจนึกซึ่งตอนนี้นะครับ ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับต่างก็มารับเหรียญแจกและเหรียญที่แจกในครั้งนี้นะครับมีเพียงพอสำหรับทุกท่านนะครับอัศจรรย์ตรงที่ว่าวัดแห่งนี้นะครับอยู่บนเขาไม่ได้มาง่ายๆนะแต่คนมาเป็นเรือนพันเลยนะครับท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับก็ขออนุโมทนาบุญสำหรับทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพนะครับและหัวเรี่ยวหัวแรงที่ช่วยให้เกิดพระอุโบสถหลังใหม่ตลอดจนพระประธานและเหรียญสมใจนึก ท่านผู้ชมครับเรามาดูกันนะครับว่าแถวเนี่ยยาวแค่ไหนนะครับเพราะว่าผู้ที่มารับเหรียญแจกนะครับสมใจนึกบนนี้นะครับเป็นวัดเขายายหอมไม่ใช่มากันง่ายๆนะครับแต่คนมาเป็นพันๆคนเลยครับซึ่งที่นี่นะครับเจ้าภาพเนี่ย เฉลิมฉลองนะครับพระอุโบสถหลังใหม่ตลอดจนพระประธานองค์ใหม่นะครับซึ่งเหรียญสมใจนึกที่หลายๆคนรอคอยเนี่ยวันนี้ในการแจกเหรียญนะครับการแจกเหรียญเป็นการแจกทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับและรับประกันได้ว่าเหรียญนี่พอเพียงเลยนะครับ แถวเนี่ยยาวเหยียดเลยนะครับเนี่ยรอบพระอุโบสถยังไม่จบเลยพี่ <laughs> สุดยอดเลยนะครับสำคัญนะครับการรับเหรียญแต่ละท่านนะครับหนึ่งท่านหนึ่งเหรียญนะครับ ที่เห็นเข้าคิวอยู่นี่ก็มีทั้งเด็กนะครับมีทั้งผู้ใหญ่นะครับมีทั้งสุภาพสตรีนะครับมีทั้งสุภาพบุรุษนะครับมีทั้งหญิงทั้งชายนะครับทั้งผู้สูงอายุต่างก็มารับเหรียญเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองแล้วก็ครอบครัวนะครับนี่นะครับสมใจนึกนะครับสมการรอคอยครับ